สบายอย่างสีน้ำประดองเห็ดย่างมีแต่ถ่ายคลิปเขากัดได้เงินอย่างสีเขากัดอยากอยากพันมาเห็ดคือเขาหนาแถวอย่างน้องสละเหรออนนีเอออันนี้มันเออดิสังธงขี่เห็นธงขี่เห็นโอ้คำว่ามันมันมียกอกใหม่เดย์มันมียกอกใหม่ก็เลยเป็นซื้อทงขี่เห็นนั่งมาได้ก็เห็นขี่มาของทงขี่เห็นถือว่ามันมวยกอกใหม่นาะมีแต่ม่แต่ปลาเขาพี่น้องเออมีแต่ปลาเขา นั่งขี่ยูไซก็เห็นเพม่อนกันว่าถอดน้ามถดน้าน้องขอตองควบแน่ขอต้อควบแน่หน้าน้องแก้วแค่คนใจดำนี่ต้องควบ่าละาำคุ้มเขามีใบหยอดกันเลยว่าอยากหยอดแต่อยากกอดเอี้ยโอ้ยโอ้ยสิลงมน้าสิลงมน้าเมื่อไรเพิ่นมาเฮยังเฮยังเนี่ยเฮดตั้มมะฮวงอ่าใส่หอยหายบอเจมกินน่องเหมือนีน้อง อันนี้มันซองดีเอ็นเคอันนี้ดิซองดูฮีก <laughs> <laughs> ินอยู่ทงไฮทงหน้าเบิ่งแต่บรรยากาศทงไฮทงหน้าเพิน่นโอ้จะเป็นเคียวงามอีดีเป็นตาสะออนนะ้ำอันนี้ก็แม่นเออ่บะคุงโอ้เพิ่นเอามาบะคุงเพิน่นบะคุงยื้อเหวอนป่นี่โอ้บะคุงยื้อเหวอนเพิ่นเอง,องอนนเองนาะซาเจ็บซาบันหน้าโอ้บะคุงหมดญ่ เอามาตเกือนแล้วก็มีขับปุ่นขับปุ่นแล้วก็หอยแล้วก็บะหุงฟุดฟักมาเกี๊ยมสีดำกินสมเนาะเยวมีบะหุงมีแบบสีที่ว่าเพื่นเอามาจัดการเออทงไฮทงหน้าผนได้โอ้เบาหมอกแดง,งนี่ซื้อจะได้เนาะมาผีตะเวกคอยถามจ,ะะจ้าหนเว้ยเจ้าเจ้าซื้อน่อนห จะมาดินทง้งไฮทงหน้ากันบมอม่แน่เบา,น,น,าเนุ่นยังเบาน่นผ้าพิ่นเบาหโอ,อ้เบานนผ้าหลาะซ้ายหล่อติดเละโอ้เอออันนี้หมหมูม,มก็ได้นนนะครับผ้ากันมากจะมาจะใสสุกุมะโอ้คอยพวดเห็นหนาจะได้นี่ <c oughs> เออมาอออมากับเสียวนน <c oughs> เสียวนนท์นะครัพ <c oughs> ูนตากลรองเฮาเสียวดีปิ้นใส่ตัวเองนะพี่โอ้เออเสียวนนเสียวดีเพิ่นเออตอนนี้เพิ่นกําลังล้างพักล้างหญ้าเพิ่นเน,ะเนญญาะยังบ่ทันได้ไปสัมผาพิน่นซ้ําอันนี้น้องเช้าน้องเช้าพิ่นตี่นี่น้องเช้าซื่อจังได๋นี่ชื่อบุญชื่อฮะชื่อบุญบุญ โอ้สือบุญเนาะเฮียนอยู่ใส่มาต่อสุกุมะตอนนี้ออกแล้วโอ้โสดดื้อมีแฟนโสดอ,อ,อยากมามีแฟนนะเอื้อยโสดเออโสดโสดเนาะน้องสาวสาวเย็บเออขอบใจขอบใจน้องสาวหลาอันนี้เด้๋ซื้อจะได้อันนี้นพิมพ์เพาวฮะพิมพ์เพาพิมพ์เพาโอ้เป็นโมกันครับสาวเนาะเป็นล้าน มานุ่เออเอินเซาเจี๊ยบมาจากไหนเซา,าเจียเเเจ๊ยบเออเอินเป็นเซาเจี๊ยบเนาะเพิ่มมาอ่ะโอ้มากับหนองกับนุงกับร้านเพิน่นมากิจตับคุองอยู่ทงไฮทงหน้าอันนี้ก็เป็นเพื่อนเพิน่นที่ว่ากวงงางไงโอ้มีหอดตู่น้ำอีกเ <c oughs> <c oughs> ตรียมฟังเพลงฟังเพลงเปิดเพลงแลนด์เยหมอหลับห <c oughs> อ,บบอ <c oughs> จนีน้อยอันนี้แม่น สัมผัสโดยหนอเน,นี่โอ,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 อ้อันนี้มันไพ่หนิมันไพ่นี่ซาวเจี๊ยบซาวบานหน้าน <c oughs> าะพี่น้องยูทูปสั่งไม่คือกันนั่นแหละยังว่านในโด่งดังเนาะอันนี้มันสมบหนาของซาวเจี๊ยบซาวบานหน้าเด้อฝากติดตามกันในอ่ายูทูปซื้อจะได้ส่องยูทูปซาวเจี๊ยบซาวบานหน้าพี่น้อง โอ้ยูทูปแซวเจี๊ยบสาวบันหน้าฝากที่ตามเนยเด้อเออฝากที่ตามฝากเอฟซีเอฟซีบอเจมฝากที่ตามแซวเจี๊ยบเนยเด้อเอหมือนพนมาเฮจังเฮจังนี่เฮต่ำมกหุ่งอ่าไซฮ้อยหายบอเจมกินนอเหมือนนี่เนาะโอ้พนมาเยี่ยมยามสองยูทูปแซวเจี๊ยบเออถือว่ามาเฮต่ำมกหุ่งหากินนอฟีมือแซวเจี๊ยบสาวบันหน้าลองเบิงวัดศีษะดอสีบเสียกับเสียพอดีเนาะอุตส่าห์สิต่ำฮาตามสบายตามสบาย อันนี้มันบรรยากาศบานหน้าคือว่าบานเอาน่าบานสุขุม่าเมืองสุขุม่าแข้งจะประสักเป็นบรรยากาศของทงหน้าอ่าเขาเอินว่าอย่างหนึ่งลักสองหรือว่าบานเนี่ยแถวอย่างน้องสละ่รออันนี้มันเออที่สังทงขี่เห็นทงขี่เห็นโอ้คำว่ามันโมมีกอกใหม่เด้มันมมีกอกใหม่ก็เลยเป็นซื้อทงขี่เห็นนั่งมันได้ก็เห็น ขี่มาของธงขี่เห็นถือว่ามันม,มุ้ยโกงใหม่เนาะมีแต่มีต่ป้าเขาพี่น้องเออมีแต่ป้าเขานั่งขี่ใส่ก็เห็นเพมือนกนว่าถอดน้ำถดน้ำน้ำมันเป็นเช,ชื้อเด้เชื้อเป็นเคยเราธงขี่เห็นก็คือมันเป็นลโล่งทธงหน้านะโบมีต้นใหม่ <c oughs> เออโบอมีต้นใหม่เลย <c oughs> เออธงแบบยาวเลยนะ <c oughs> เออธงหน้าแคม แคมทาก็เนี่ยอ,อันนี้ก็บรรยากาศโอ้ฝนกับฝ่ขบาขึมๆได้โอ้มาเบิ่งทุนพ่ดใสขค้อสีแสบคักบเ,อเอโอ้ใส่ยากเม็ดนี่บ่ <คน S 1> จักใส <laughs> ่ลายๆเนาะมันจะสีดแดงเสแฉะตายเม็ดคนนี้อะ่มาหมดอามันเคยเป็นเมขาบ่แม่ขา,มขาสมตำจัดไปเจ็บจัดไปจัดไป สมตำ่ใช่สีเฮดเมนูยังไงตำหมักคุงใส่ห้อยพี่น้องห้อยห่อเก็บในทงไงทงหน้านี่แหละห้อยกับห้อยเก็บในหน้าเขานี่ยนะคือว่าอุรมสมบูรณ์ลายห้อยกับได้จากทงไฮทงหน้าเป็นห้อยสรีที่เนาะอเอ่อเป็นห้อยสรีกินกับตำามังคุงเขาตอนนี้พันกำลังตำอยู่เนาะที่ว่าตำเสียบเดิมแม่ขาแม่ขาเอิ่นแม่ขาเลยเสียบเสียบด้วยซอส,สเจี๊ยบ ตั้มมาคุงกับน้องสาวผุนโอ้ยเดี๋ยวคนรอผุนล้วมานนางหยิมอยู่ใส่มาขอเพลงเออดีเจขอเพลงกูจะดีกับซิบานันเปิดเอออืม <c oughs> อันนี้พักแกบเนาะพักแกบเนี่ยก็เหมือนว่าไปเก็บเอง <c oughs> อนนกเกนาะคือเอามาจากตลาดสุขุมวิเขาเอ่อพักเอ่อพักสมัยเนาะอืมแล้วก็พักบุ้ง แล้วก็พักเอ่อนั่งเลือดกันเบาโบสุภาพกัพักอีเลื่ออเออจังเป็นเดือดนะอโอ้เบิงเันต่ำพูนปาดีโตเป็นจะไรสักนะ

เย็นเย็นเย็น <niño> น <sharing> ้ายคีให้ตไม่ตอกเลยน้ลาแ่้ทูบนี้แปลว่าคิดยังนงจังวะยังมาเห็ุยูทูบ กะเห็นยูทูบเบอร์หลุนอ่ายเฮ็ดกอน่ะแน่นอนแล้วกะเข้ากลับไปอยู่ประเทศไทยเฮิงเขาก็เห็นว่ายูทูบเบอร์อยู่ฟังผลก็เฮ็ดเขากะได้เงินอย่างนี้นะเห็นหลายคนเขาประสบผลสำเร็จมีเฮือนมีรถใส่ชีวิตแบบสบายอย่างนี้นะประดองเฮ็นยังมีแต่ถ่ายคลิปเขากะได้เงินอย่างนี้เขาก็อยากอยากพันมาเฮ็ดคือเขาหนาก็ถือว่าแ่งบันดาลใจของเพลินเนาะก็คือแบบว่าเป็น การเฮ็ดคลิปเฮ็ดเนี้มันก็สบายอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นไล่หลายเสริมอีกเนาะบางทีขั้นเฮ็ดไหนดังก็เป็นได้หลายรากก็มี่ขั้นดังกัเป็นไล่โอ้ใส่ก่อนคำหนึ่งโอ้กินได้หรอบวงกันมีละหน่อยอะบวงมาสุดกทุกคนไม่เสรีเด้อพี่น้องเด้อเาก็ต้อไม่เสรีแด้วไฮไลท์น้ำไห้น้ำหนา โคขาน้ยอยต่ำไปน้อยนึงตำไร้เยอเอ้า D N K เดี๋ยแหงบันั่นใจเจ้าจังได้จังววะได้มาเห็ดยูทูปยังงัน <laughs> <laughs> ยังเบาเสันได้ยังเต็มปากเต็มคำอยู่เนาะกินก่อนกินก่อน ก็ตั้งใจร้ายทายก็โอ้ยออกมามันเกือกเก่ากัมันนานทายไหมบอกปนทางแล้วเนเจ็เกันลายีแฮะจไแองมาดานใจจะจจะได้จะจักมาเห็ด Youtube เป็นคนมักเห็ดชีสมักสายนีอยู่แล้วนกรมีหลายๆ่ยางที่เห็ดให้ยบจักมันมีหลาหล่ยางที่จะเคลียดทนะ ไอ้อะนี่ก็ไอ้ตลอดเลยแห่งบรรจัยของเพื่อนก็คือแบบว่าอยากเข็ดอยากเข็ดคลิปพนักมักนะฮะมักในด่านนี้เนาะมักเลื่อนสายทางนี่ทุกคนมักตัดต่อมักทายคลิปมักสั่งคอนเทนต์มักเป็นความบันเทิงสองยังเจ้าเห็ดสองวอมสายตลกเท่าห่าทุกคนบ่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 เขาไปดิ้นตามไรทุกคนสอง d n k l e N K ทุกคนเขาไปติดตามไ้เลยทุกคนมามามาส่วนพี่น้องมาก,กินตำสมกินแอลอยากซ้ำผาอีกก็ได้ความบราสุาธิ์แบบฮะเฮามากินกันเลยเนาะทุกคน,นเนาะแล้วสุดท้ายสำหรับ อยากฝากให้พี่น้องนะที่ว่าอยากเข้ามาเบิ่งคลิปเฮายัางทั้ง f c หรือว,ว่าฝากสองหันนะเนาะติดต่อหรือว,ว่ามียังเสริมอยากโฆษณาหรือว,ว่าอยากบอกให้กับ f c เพิ่นหูนะห้เนาะไอ้แซวเจี๊ยบเพิ่นบอกเลยเนะนาะ่ากคิปฝากสองซาวเจี๊ยบแซวบานหน้าในเด้อพี่น้องเด้อฝากเขาไปกดไลค์กดแชร์เขาไปซัพพอร์ตกันเนาะซาวเจี๊ยบก็เป็นแซวแซวบ้านธรรมดานี่แหละก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ สอง YouTube เพิร์ลนอคือสาวเจี๊ยบสาวบันนาฝากทุกคนเขาไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพิร์ลนเด้ออันนี้แม่นซองซอง D N K ทุกคนอันนี้แม่นซอง D N K อันนี้ดิซองดูฮีโอ้โโอ้เออซองดูฮีเพิ่นว่าก็ปีเข้ามาเอ่าเจอกันใหม่ในคลิปหนาเอาผ่าบรรยากาศ ดีว่ะกินตาของคุณกินก่อนนอนเออโอเคโอเค